วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันสูตรลับที่สืบทอดกันมาจากหมอแผนโบราณอายุหนึ่งร้อยปีท่านหนึ่ง สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อยาสมุนไพรที่หายาก หรือมีราคาแพง เพียงแค่ใช้ฟักทองธรรมดาธรรมดาที่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนำมาผสมผสานกับวัตถุดิบง่ายๆ ที่มีอยู่แล้วในห้องครัวของทุกบ้าน เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกัน ประสิทธิภาพในการบำรุงร่างกายของมันกลับยอดเยี่ยมยิ่งกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาแพงหลายชนิด ไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องหัวใจและหลอดเลือดทำให้ดวงตาของท่านยังคงสดใสในวัยชรา แต่ยังช่วยให้ท่านนอนหลับได้ดีและสนิทยิ่งขึ้นในทุกคืนอีกด้วย คนจำนวนมากรู้เพียงว่าฟักทองนั้นอร่อย แต่กลับไม่รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน วันนี้ผมจะมาเปิดเผย สาม คุณประโยชน์หลักของฟักทอง สาม สูตรทองคำที่จะช่วยเพิ่มพลังในการบำรุงร่างกายของมัน และ ห้า ข้อห้ามที่ไม่ควรทำเมื่อรับประทานหรือปรุงฟักทอง ทุกอย่างจะถูกอธิบายอย่างละเอียด เพื่อให้ท่านสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันที บางท่านอาจสงสัยว่าฟักทองก็เป็นแค่ผักธรรมดามาชนิดหนึ่ง ทำไมถึงได้รับการยกย่องราวกับเป็นยาอายุวัฒนะ คำตอบก็คือ นั่นไม่ใช่การกล่าวเกินจริงเลยแม้แต่น้อย หนึ่งในงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร The American Journal of Clinical Nutrition ได้ติดตามผู้คนวัยกลางคนและผู้สูงอายุหลายแสนคนเป็นเวลานานกว่า สิบ ปี ผลการวิจัยพบว่าผู้ที่รับประทานฟักทอง หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจต่ำกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทานถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้เคียงกับประโยชน์ของการเดินหนึ่งชั่วโมงต่อวัน นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทั้งในทางการแพทย์ตะวันออกและตะวันตก ฟักทองจึงถูกมองว่าเป็นอาหารคือยา ที่ช่วยให้มนุษย์มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในทุกๆวัน ฟักทองเป็นของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติที่มอบประโยชน์มากมายให้กับมนุษย์ มันเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์เงียบๆให้กับหัวใจ ดวงตาและลำไส้ของเรา นี่คือ สาม คุณประโยชน์สำคัญที่ทำให้นักโภชนาการทั่วโลกแนะนำให้ผู้สูงอายุรับประทานฟักทองเป็นประจำทุกวัน คุณประโยชน์ข้อแรก ฟักทองคือผู้พิทักษ์หัวใจและหลอดเลือดตามธรรมชาติ เมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวที่สุดคือการอุดตันของหลอดเลือด หลอดเลือดก็เปรียบเสมือนท่อน้ำที่ใช้งานมานานหลายปี ย่อมต้องมีสนิมและคราบสกปรกเกาะอยู่ภายในฟักทอง มีสารที่เรียกว่าเพคติน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนพนักงานทำความสะอาดภายในร่างกาย เพคตินจะดูดซับและนำพาคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีออกจากร่างกาย ป้องกันไม่ให้มันไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด คุณประโยชน์ ข้อที่สอง ฟักทองคือขุมทรัพย์ทางโภชนาการสำหรับดวงตา สีเหลืองทองของฟักทองไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าฟักทองอุดมไปด้วยเบตาแคโรทีน ซึ่งสารนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ภายในร่างกาย วิตามิน เอ นี้จำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาสุขภาพของจอประสาทตา นอกจากนี้ ฟักทองยังมีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเปรียบเสมือนแว่นกันแดดตามธรรมชาติสำหรับดวงตา ทำหน้าที่กรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย และช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม ดังนั้นฟักทองจึงช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับดวงตาในวัยชรา คุณประโยชน์ข้อที่สาม ฟักทองคือเพื่อนผู้แสนอ่อนโยนของระบบย่อยอาหาร ผู้สูงอายุจำนวนมากมักประสบปัญหากรดไหลย้อน ท้องอืดหรือท้องผูก ฟักทองมีฤทธิ์อุ่น ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร เมื่อปรุงสุกมันจะสร้างเยื่อบางๆ เคลือบอย่างนุ่มนวล เปรียบเสมือนแผ่นผ้ากอซที่ช่วยปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหารจากกรด และช่วยให้เยื่อบุฟื้นตัวได้ดีขึ้น นอกจากนี้ใยอาหารในฟักทองยังช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ขับถ่ายของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานเป็นปกติ โดยสามคุณประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมนี้ ฟักทองจึงเป็นอาหารที่รวมสามประโยชน์ไว้ในหนึ่งเดียว ทั้งช่วยให้หัวใจแข็งแรง สายตาสดใส และดูแลกระเพาะอาหารไปพร้อมๆกัน ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งเหล่านี้มาจากวัตถุดิบที่ทั้งถูก หาง่าย และใกล้ตัวพวกเราทุกคนในห้องครัว หากท่านคิดว่าแค่การรับประทานฟักทองอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว ท่านอาจจะประหลาดใจ เมื่อรู้ว่าหากนำฟักทองมาจับคู่กับคู่หูทองคำที่เหมาะสม ประสิทธิภาพในการบำรุงร่างกายของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก มีสาม การจับคู่ที่แพทย์แผนโบราณผู้มีชื่อเสียง มองว่าเป็นสูตรลับของสุขภาพ โดยแต่ละคู่ก็มีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการฟื้นฟูร่างกายแตกต่างกันไป คู่หูทองคำคู่ที่หนึ่ง ฟักทองและรากบัวสด นี่คือตำรับยาที่มอบความสงบสุขตามธรรมชาติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการนอนไม่หลับ หลับยาก หรือรู้สึกกระสับกระส่าย ไม่สบายใจตามหลักการแพทย์แผนโบราณ รากบัวมีสรรพคุณช่วยสงบประสาท ดับไฟในใจ ลดความร้อนรุ่มภายในใจ ในขณะที่ฟักทองมีฤทธิ์อุ่น ช่วยบำรุงม้ามและกระเพาะอาหาร ทำให้ร่างกายอบอุ่นและผ่อนคลาย เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกัน สิ่งหนึ่งช่วยให้จิตใจสงบลง สิ่งหนึ่งช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้น ร่างกายและจิตใจจะผ่อนคลายจนสามารถหลับได้ลึกยิ่งขึ้น วิธีทำก็ง่ายมาก เพียงหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆ ต้มโจ๊กฟักทองกับข้าวจนเกือบสุก จากนั้นใส่รากบัวสดลงไปต้มต่ออีกประมาณ สิบห้า นาที การรับประทานถ้วยเล็กๆทุกวันหลังอาหารเย็นจะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คู่หูทองคำ คู่ที่สอง ฟักทองและมันเทศจีน กลอย การจับคู่นี้ถูกเรียกว่าเป็นสูตรบำรุงรากฐานของชีวิต เพราะสามารถบำรุงได้ทั้งม้ามและไต ซึ่งถือเป็นสองเสาหลักของพลังชีวิตตามหลักการแพทย์แผนโบราณ มันเทศจีนมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูพลังงานของม้ามและไต ส่วนฟักทองช่วยเสริมการย่อยและบำรุงกระเพาะอาหาร เมื่อรวมกันจึงช่วยเสริมสร้างพลังชีวิตและฟื้นฟูสุขภาพได้อย่างครอบคลุม วิธีทำตามสูตรของนายแพทย์ประเสริฐชัยพันธ์เลือกฟักทองลูกเล็กตัดส่วนหัวและควานไส้ออก นำมันเทศจีนไปนึ่งจนสุกแล้วบดให้ละเอียด จากนั้นยัดไส้มันเทศจีนบดลงในลูกฟักทอง ปิดฝาแล้วนำไปนึ่งต่ออีกประมาณ สามสิบ นาที เมื่อฟักทองนิ่มแล้วอาจเติมน้ำผึ้งหรือเกลือเล็กน้อยตามชอบ รสชาติหอมหวานและย่อยง่าย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างยิ่ง คู่หูทองคำคู่ที่สาม ฟักทองและพุทราจีน นี่คือแกงสีทองแห่งความงามที่ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและเลือดลมไหลเวียนดี พุทราจีนมีชื่อเสียงว่าเป็นสุดยอดอาหารบำรุงเลือด มีคำกล่าวในประเทศจีนว่า ทานพุทราจีนวันละสามผล อายุร้อยปีก็ยังไม่แก่ชรา ฟักทองช่วยให้ม้ามทำงานได้ดีขึ้น และส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต เมื่อเลือดลมและการเผาผลาญทำงานอย่างกลมกลืน ผิวพรรณก็จะดูสดใส และอ่อนเยาว์ วิธีทำก็ง่ายมาก เพียงหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงในหม้อพร้อมกับพุทราจีนที่ล้างสะอาดแล้ว เติมน้ำให้ท่วมพอดี ต้มจนเดือดแล้วลดไฟลง เคี่ยวต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อาจเติมน้ำตาลกรวดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสหวาน การรับประทานถ้วยเล็กๆทุกวันทั้งแข็งแรงและผิวสวย ทั้งสามสูตรนี้ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเป็นวิธีบำรุงสุขภาพจากธรรมชาติ ช่วยให้ท่านเจริญอาหาร หลับสนิท ระบบย่อยอาหาร ทำงานดี และคงความสดใสแข็งแรงตลอดทั้งปี ฟักทองไม่ได้มีคุณค่าแค่ที่เนื้อของมัน แต่เมล็ดของมันยังเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่หลายคนมองข้าม หลายคนมักจะทิ้งเมล็ดฟักทองไปหลังจากการทำอาหาร โดยไม่รู้เลยว่านั่นคืออัญมณีล้ำค่าของสุขภาพตามหลักการแพทย์แผนโบราณ เมล็ดฟักทองถือเป็นของขวัญสำหรับท่านชาย ส่วนในทางการแพทย์สมัยใหม่ก็ค้นพบว่ามันอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงหัวใจและหลอดเลือด และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น คุณประโยชน์ข้อแรก เมล็ดฟักทองคือผู้พิทักษ์ต่อมลูกหมากของท่านชาย งานวิจัยทางโภชนาการแสดงให้เห็นว่าเมล็ดฟักทองมีธาตุสังกะสีสูง ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันและสุขภาพทางเพศของท่านชาย เมื่ออายุเพิ่มขึ้นต่อมลูกหมากมักจะมีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยครั้ง และนอนหลับไม่เต็มอิ่ม สารอาหารสำคัญในเมล็ดฟักทอง ช่วยยับยั้งการขยายตัวของต่อมลูกหมาก และลดอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี คุณประโยชน์ข้อที่สอง เมล็ดฟักทอง ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น ภายในเมล็ดเล็กๆนี้มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุข ที่ช่วยให้สมองผ่อนคลาย และเข้าสู่การนอนหลับได้ง่ายขึ้น เซโรโทนินยังช่วยกระตุ้นการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับ ดังนั้น หากรับประทานเมล็ดฟักทองคั่วธรรมชาติประมาณหนึ่งกำมือก่อนนอนหนึ่งถึงสองชั่วโมง จะช่วยให้นอนหลับได้ลึก และตื่นมาอย่างสดชื่นยิ่งขึ้น คุณประโยชน์ข้อที่สาม เมล็ดฟักทองช่วยดูแลหัวใจและหลอดเลือด เพราะมันมีสารไฟโตสเตอรอล ซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือด ทำให้หลอดเลือดสะอาดและมีความยืดหยุ่นดี การรับประทานเมล็ดฟักทองเป็นประจำ เปรียบเสมือนการล้างทำความสะอาดหลอดเลือดอย่างอ่อนโยนทุกวัน ปริมาณที่เหมาะสมคือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมต่อวัน หรือประมาณหนึ่งกำมือเล็กๆ สามารถรับประทานเป็นของว่างหรือโรยหน้าโจ๊ก ซุปหรือสลัดก็ได้ ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ตั้งแต่นี้ไปอย่าทิ้งเมล็ดฟักทองอีกเลย เพราะเมล็ดเล็กๆเหล่านี้คือพลังจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องหัวใจ การนอนหลับและสุขภาพของท่านในทุกๆวัน แม้ว่าฟักทองจะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะสามารถรับประทานร่วมกับอาหารทุกชนิดได้อย่างปลอดภัย หากจับคู่ผิดอาจทำให้สูญเสียสารอาหาร หรือบางครั้งอาจก่อให้เกิดโทษต่อร่างกายได้ นี่คือ ห้า ข้อห้ามสำคัญที่ควรจำไว้เมื่อบริโภคฟักทอง ข้อห้ามที่หนึ่ง ไม่รับประทานฟักทองรวมกับเนื้อแกะ เพราะทั้งสองอย่างมีฤทธิ์อุ่นเมื่อรับประทานรวมกันจะทำให้ร่างกายร้อนเกินไป ก่อให้เกิดอาการร้อนในปากแห้ง เจ็บคอ เป็นแผลในปาก หรือท้องผูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพอากาศร้อน หรือในผู้ที่มีภาวะร่างกายร้อนเป็นทุนเดิม ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานสองสิ่งนี้พร้อมกัน ข้อห้ามที่ สอง ไม่รับประทานฟักทองร่วมกับผักโขม เพราะในฟักทองมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่สามารถทำลายวิตามินซีได้ ในขณะที่ผักโขมเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินซี เมื่อรับประทานรวมกัน เอนไซม์ในฟักทองจะทำให้วิตามินซีในผักโขมถูกทำลาย ทำให้ร่างกายไม่ได้รับคุณค่าทางโภชนาการอย่างเต็มที่ ดังนั้นควรรับประทานสองอย่างนี้แยกกัน ข้อห้ามที่ สาม ไม่ควรรับประทานฟักทองรวมกับมันเทศในปริมาณมาก เพราะทั้งสองอย่างเป็นอาหารที่มีแป้งสูง และก่อให้เกิดแก๊สในทางเดินอาหาร เมื่อรับประทานมากเกินไป พร้อมกันจะทำให้ท้องอืด แน่นท้อง หรือกรดไหลย้อน ควรรับประทานห่างกันอย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพื่อระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ข้อห้ามที่สี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานฟักทองร่วมกับน้ำส้มสายชู เพราะกรดอะซิติกในน้ำส้มสายชู จะทำให้สารอาหารบางชนิดในฟักทองเปลี่ยนแปลงไป ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ยากขึ้น แม้ว่าจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรง แต่เพื่อให้ได้รับคุณค่าทางโภชนาการสูงสุด ควรหลีกเลี่ยงการปรุงรวมกัน ข้อห้ามที่เอ็นไม่ควรรับประทานฟักทองรวมกับปลา เช่น ปลาในปลาทะเลหรืออาหารทะเลบางชนิด เพราะโปรตีนในปลาอาจทำปฏิกิริยากับสารในฟักทอง ทำให้ย่อยยาก หรือบางคนอาจเกิดอาการแพ้ได้ แม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แต่ตามหลักความปลอดภัยแล้ว การไว้ดีกว่าแก้ การรับประทานแยกกันจะปลอดภัยกว่า หากจดจำและปฏิบัติตามห้าข้อห้ามนี้ ท่านจะได้รับประโยชน์จากฟักทองอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการกินเยอะ แต่เป็นเรื่องของการกินให้ถูกวิธีและเหมาะสมกับร่างกายของเรา หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับฟักทองอย่างละเอียดแล้ว ท่านคงจะเห็นแล้วว่าภายใต้เปลือกสีเหลืองธรรมดามา นั้นซ่อนขุมทรัพย์สุขภาพอันล้ำค่าเอาไว้ ฟักทองไม่ได้เป็นเพียงอาหารที่อร่อย แต่ยังเป็นยาจากธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สมองแจ่มใส และมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ก่อนอื่น โปรดจำไว้ว่าฟักทองเป็นอาหารบำรุงที่หาได้ยาก ช่วยปกป้องหัวใจ บำรุงสายตา และดูแลระบบย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี เมื่อนำมาจับคู่กับวัตถุดิบที่เหมาะสม ประสิทธิภาพของมันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ฟักทองกับรากบัวช่วยให้นอนหลับสบาย ฟักทองกับมันเทศจีนช่วยบำรุงม้ามและไต ฟักทองกับพุทราจีนช่วยบำรุงเลือด และทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และอย่าลืมว่าเมล็ดฟักทองเล็กๆ เหล่านั้นเต็มไปด้วยสังกะสี ทริปโตเฟน และไฟโตสเตอรอลที่ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ท่านชายสุขภาพดีและนอนหลับได้ลึกยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากฟักทองควรปฏิบัติตาม สาม หลักการสำคัญ หนึ่ง รับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ ประมาณ หนึ่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อวันก็เพียงพอแล้ว การบำรุงสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการทำครั้งเดียว แต่คือความสม่ำเสมอในทุกๆวัน สอง ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานควรระมัดระวัง เพราะฟักทองมีน้ำตาลตามธรรมชาติ หากต้องการรับประทานควรลดปริมาณอาหารที่มีแป้งสูงชนิดอื่นลง และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ สาม โปรดรับฟังร่างกายของตนเอง หากรับประทานแล้วรู้สึกแน่นท้องหรือไม่สบายตัว นั่นหมายความว่าท่านอาจรับประทานมากเกินไป หรือร่างกายยังไม่พร้อม สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดูแลสุขภาพคือความสมดุล สุดท้ายนี้ฟักทองลูกเล็กๆกำลังสอนความจริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งให้กับเรา สุขภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากยาราคาแพงหรืออาหารหรูหรา แต่มาจากสิ่งใกล้ตัวที่เรากินอยู่ทุกวัน หากเราเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดา และใส่ใจในทุกมื้ออาหาร เราก็ได้เริ่มต้นเส้นทางของชีวิตที่ยืนยาวและสงบสุขแล้ว ตั้งแต่วันนี้ หวังว่าท่านจะเลือกอาหารด้วยหัวใจ เปลี่ยนทุกมื้อให้กลายเป็นพลังแห่งสุขภาพ และหากท่านรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้กับครอบครัวและเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจร่วมกัน ว่าเคล็ดลับของสุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน แต่อยู่ในห้องครัวของเรานี่เอง